การศึกษาไทยในปัจจุบันอาตมามองว่าเราออกแบบการศึกษาเพื่อตอบโจทย์เรื่องร่างกายมากเกินไปศาสตร์ว่าด้วยการทำมาหากินเนี่ยมากมายเหลือเกิน แต่ว่าอาตมาอยากให้เพิ่มเติมเรื่อง soft side ให้มาก กายก็เดินหน้าไป ก็ทำมาหากินไป ก็สร้างชาติบ้านเมืองไป แต่ว่าเรื่องจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่จะทำให้ศาสตร์ต่างๆ หรือการทำมาหากินมันมีคุณค่ามีความหมายมากขึ้น มันมีการดูแลกันใส่ใจกันไม่เอารัดเอาเปรียบกัน กระบวนการในการทำเรื่อง Connect อี ดี เนี่ยอาตมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ การมีส่วนร่วมกันในการจับไม้จับมือกันนะเพื่อที่จะเติมเต็ม partner ที่เข้ามาเติมเต็มให้แก่กันและกันเนี่ยมีทั้งสองฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันที่เป็นเรื่องของ hard skill เรื่องเก่งเรื่องเทคโนโลยี เรื่องความรู้ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่สามารถจะไปพัฒนาลูกหลานของเราในชาติบ้านเมืองได้ อีกมุมหนึ่งก็คือ partner ที่เป็นมหาวิทยาลัยหรือเป็นเครือข่ายที่เชี่ยวชาญในการพัฒนาเรื่องจิตใจ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นต้นอย่างนี้ เราก็จะสามารถเอาเรื่องนี้มาเติมเต็มได้ องค์กรที่พัฒนาเรื่องความเก่งก็พัฒนาไป องค์กรที่พัฒนาเรื่องความดีก็พัฒนาไป แต่อาตมาขอแต่เพียงว่าให้สององค์กรเนี่ยช่วยกันออกแบบดูความต้องการของสถานศึกษาให้ดีๆว่าเขาต้องการอะไร แล้วเรามาออกแบบว่าเราจะเติมเต็มทั้งด้านร่างกายและจิตใจยังไง จึงจะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้ทั้งเก่งได้ทั้งความดีอยู่ในตัวด้วย ตัวความรู้เนี่ยในสังคมของเรามันมีมาก ศาสตร์ความรู้ต่างๆ สามารถพาคนไปออกแบบ สามารถพาคนไปดวงจันทร์ได้ แต่ปัญหาก็คือโลกของเราเนี่ยขยะมูลฝอย การเอารัดเอาเปรียบกัน ความทุกข์ยากความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในชุมชนและสังคม มันมีปัญหามากมาย ซึ่งคนใดคนหนึ่งไม่สามารถจะแบกรับภาระได้ ความเป็นไปของโลกอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี จำเป็นต้องอาศัยการพัฒนาในวันนี้ อนาคตประเทศชาติบ้านเมืองเป็นของเด็กเจเนเรชันต่อไป ถ้าเราปลูกฝังเด็กดูแลเด็ก โดยเฉพาะใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการนำทางพัฒนาลูกหลานของเรา เราจะได้ประเทศชาติบ้านเมือง เราจะได้สังคมที่พึงประสงค์ ซึ่งจะสามารถให้เขารักษาประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญเติบโตต่อไปในอนาคต
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED.